الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
ถึงรับแล้วเนาะ
อยู่หลังอยู่หลังเอออยู่หลังนี้
จับยังตัวเลยยังตัวเลย
อ๋อ
ของมีทั่วนะครับ
นี่กันอย่างไรนะว่าเอาได้กันใช่ไหม
ตรงนั้นเอาจากนี้วะ ฮะ
ทานน้ำใจจากมัสยิด นูรุลอีบาดะห์ นะครับบางขนุนนำโดยท่านอิหมัม สมศักดิ์หาเหมนะครับ จากที่ทางสำนักงานได้แจ้งข่าวขอความร่วมมือไปยังพี่น้องนะครับแต่ละชุมชนตอนนี้ทางมัสยิด นะครับบ้านบางขนุนนะครับนำโดยท่านอิหมัมนะครับได้นำ
ระวังไข้ไว้กัน
เข้าของที่ เป็นปัจจัยให้กับผู้ ประสบกับความเดือดร้อนนะครับโอ้มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ขอบคุณมากขออัลเลาะห์ตะอาลาตอบแทนด้วยนะครับนี่
ครูระวังไข้ด้วย
นี่มีไข่ไก่ด้วยนะครับ โอเคครับ โอ้ถือว่าเป็น เรื่องดีๆมากเลยครับบรรยากาศรอมฎอนนะครับยังอยู่ในรอมฎอนอยู่นะครับ
ผมมัดจับจะได้นะเดี๋ยวเราคนเอง
ครับได้ นี่ครับนะเราอย่างต่อเนื่องนะครับเกือบทุก นั้นเลยนะครับทานน้ำใจหลั่งไหลเข้ามานะครับ ท่านเป็นหม่ำสมศักดิ์ได้แจ้งข่าวมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับว่า ชาวบ้านขอความร่วมมือจากชาวบ้านนั้นมาโดยตลอด
ครูที่เป็นกระดาษนี่ใครนะ
ครับ นะครับมีหลากหลายมากเลยครับเดี๋ยวเชิญพี่น้องชาวช่องปีก็ได้ ทั้งน้ำ
ด้านลงถือนี่ด้านเลย
มาพูดเลยเนี่ย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอความรักความเมตตาความเอ็นดูความปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกคนทุกท่านครับวันนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับได้รับ มอบของนะครับเพื่อเป็นปัจจัยให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจาก โรคภัยโควิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่1ตำบลอ่าวนางของช่องพีแล้วก็หมู่4ตำบลสายไทยนะครับวันนี้ทางท่านอิหมัมสมศักดิ์หาเหมนะครับเป็นอิหมัมประจำมัสยิดนูรุลอีบาดะห์นะครับแล้วก็ อีกน้องอีกคนหนึ่งนะครับถือว่าเป็นผู้ที่ดำเนินการนะครับในการที่รวบรวมระดมทุน นะครับเพื่อที่จะมาจัดแจงในการซื้อของแล้วก็บรรจุเป็นถุง100 กว่าถุงนะครับซึ่งตอนนี้ก็เราได้เอาขึ้นใส่รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะส่งมอบ นะครับแล้วก็การบริหารการจัดการในลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เราจะทำกันได้ง่ายนะครับเพราะว่า กว่าชาวบ้านก็จะรวมตัวกันมันต้องมีวิธีการมีขั้นตอนนะครับวันนี้เราขอคุยกับท่านอิหมัมนิดนึงว่าเรามีวิธีการยังไงนะครับที่ว่าสามารถรวบรวม กันได้ลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งต้องเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งนะครับในการที่จะรวบรวมปัจจัยต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอนด้วยนะครับต่างคนก็ต่างมีความเหน็ดเหนื่อยกันแต่ว่าทางมัสยิดนะครับก็สามารถที่จะรวบรวมได้100 กว่าชุดนี่ถือว่าเป็นมูลค่าหลายหลายหลายบาทด้วยนะครับก็ขอถามท่านอิหมัมหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้าง
ครับก็ ทางมัสยิดก็ได้ยินคำประกาศของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ครับ ว่าต้องการ ถุงยังชีพ
ครับ
และก็ทางมัสยิดก็ได้มอบหมายให้ตัวแทนไปประกาศทางเสียงตามสายครับ
เสียงตามสายใช้ระบบเสียงตามสาย
ที่มัสยิดมีเสียงตามสาย
อ๋อ
ก็ได้รวบรวมกันมา ก็ มีทั้งข้าวสารครับมีทั้งข้าวสารมีทั้ง
ข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีทั้งปลากระป๋องมีทั้งน้ำดื่ม
น้ำดื่ม แล้วก็เม็ดด้วยนะครับเม็ดด้วยนี่ก็คือความสำคัญนะครับเรามีเม็ดด้วย
ก็ เม็ดด้วย อันนี้ ก็มันหลากหลายครับเพราะว่าต่างคนต่างพามาคือ
หลากหลาย ใช่ใช่เราก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือแล้วแต่ใครจะมีอะไร
ไม่ได้จำกัดว่า จะเป็นอะไรนะครับ
อ่า
คือที่แจ้งไปก็ให้เป็นข้าวสารอาหารแห้งประมาณนี้ครับ
หลักๆนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับแล้วอิหมัมท่านประสานกับใครบ้างหรือมอบหมายให้ใครดำเนินการเรื่องนี้บ้าง
ก็ครับ ก็มอบหมายให้คนที่ดำเนินการต้องคนนี้ครับคือคุณมามะยิเซนะครับเป็นครูฟัดดูอินของมัสยิดนูรุลอีบาดะห์ครับ
อ๋อ มามะ อ๋อท่านครูครับเป็นไงบ้างการรวบรวมเป็นลำบากไหมมีวิธีการขั้นตอนยังไงบ้างที่ว่าดำเนินการเพื่อให้เกิดความสะดวกตรงนี้ครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ในการดำเนินการตัวนี้ผมได้ประกาศเสียตามสายทุกวันครู
ประกาศเสียงตามสายทุกวันนะ
ประกาศเสียตามสายทุกวันทุกวันพอดีเขาพามาให้ตังบ้าง แล้วก็พาตังเราก็ไปซื้อข้าวสารมา
อ๋อก็เราไปซื้อกันเองเราไปซื้อข้าวสารมา
ครับซื้อข้าวสารมา ตังได้ประมาณ1,400กว่าบาท
อ่า
1,400ก็ไปซื้อข้าวสารก็1,400กว่าบาทเหมือนกัน
อ๋อซื้อข้าวสาร
แล้วก็ที่เป็นบะหมี่นี้เขา พามาให้ที่บ้านก็ประมาณ10ลัง
โอ้เป็นลังอะนะเป็นลังใหญ่เลยก็คือประมาณ
ครับผม 10 ลัง แล้วก็เราก็แพ็คใส่ถุงได้วันนี้ประมาณ111ถุงครับผม
ใช่ โอ้111ถุงจากจำนวนทั้งหมดที่ขึ้นรถเมื่อกี้นะครับโอ้อัลฮัมดุลิลลาฮิอะลักลอนี่ครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ชาวบ้านให้ความร่วมมือดีนะครับ
ดี ทุกปีนะครับทุกปีนะครับ
อ๋อ
เราบางขนุนจะจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกปีเช่นเด็กกำพร้าบ้างคนพิการบ้าง
อ๋อ
แล้วก็ถ้ามีความช่วยเหลืออะไรตัวมาจะประสานที่ผม
อ๋อ
ผมก็จะประกาศไป
อ๋อแสดงว่าเจมัมก็คือเป็นผู้ที่ ประสานกับน้องซึ่งเป็นนักกิจกรรมอยู่แล้วนะครับแน่นอนเลยคือเรื่องอย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือทำด้วยใจสองก็คือมี
ครับผม
ก็เรียกว่ามีความตั้งใจนะครับมีความตั้งใจมีความมุมานะแล้วก็ทำงานแบบมีระบบนะมีระบบก็คือชาวบ้านเชื่อถือชาวบ้านไว้วางใจว่าแน่นอนเหลือเกินถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ชาวบ้านก็ยินดีที่ให้ความร่วมมือนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากถามต้นมัมต่อนิดนึงว่าบรรยากาศรอมฎอนเป็นไงบ้างชาวบ้านเมื่อคืนว่าเราฟังคำประกาศรายโยใช่ไหมครับ
ครับครับก็ บรรยากาศรอมฎอนปีนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับ
เงียบเหงานะ
ก็อาจจะคึกคักบ้างในช่วงต้นๆเพราะในช่วงต้นๆเราก็ได้ไปละหมาดกันที่มัสยิดนะครับตามีตารอเวห์ที่มัสยิด
ต้นต้น อ๋อใช่ครับใช่ อ่า
แล้วก็ในช่วงหลังๆนะครับก็20 วันที่หลังเนี่ยก็ไม่ค่อยคึกคัก
ใช่ใช่เพราะทางสำนักก็ประกาศว่าให้นั่นไม่ได้
เพราะว่า ให้งดการรวมตัว
ครับครับ
เราก็ต้องสนองนโยบาย
ครับครับ แล้วก็ในรายอนี่ใน รายอนี่ก็คือแสดงว่าละหมาดกันที่บ้านนะ
ละหมาดกันที่บ้านครับ
อ่า แล้วที่มันมีวิธีบอกลูกบ้านยังไงบ้างในการละบ้านมีว่ามีเอกสารไปแจกเขาหรือว่าเราผ่านเสียงตามสายคุยกันให้เขารู้กันยังไงบ้าง
ละหมาดกันที่บ้าน ก็เสียงตามสายครับเสียงตามสายครับ
เสียงตามสายสอนนะว่าเขาจะละหมาดกันยังไงใช่ไหม
สอน อีกช่องทางก็คือเป็นไลน์กลุ่ม
อ๋อไลน์กลุ่ม
คือในไลน์กลุ่มนี้มันมีวิธีการสอนโดยมีของท่านรองประธานแก
บอกวิธี
สอนวิธีไปแล้วก็จะส่งไปทางไลน์กลุ่มเลย
ใช่ใช่ตะกุแฮเป็นเสียง ก็คือให้กระจายกันไปให้เขาได้รับรู้ว่าเนียดยังไงตักบีรยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
โอเคครับนี่ก็คือเป็นหนึ่งในวิธีการที่เราจะบริหารจัดการนะครับก็ในตามของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับในนามของพี่น้องชาว บ้านช่องพีนะครับบ้านนาหัวนอนนะครับเดี๋ยวผมเสร็จจากที่นี่นะครับผมก็จะพร้อมกับคุณวิรัตศรีหมุนนะครับก็จะนำทุกอย่างที่ได้มานะครับฝากอามานาไว้นะครับไปแจกให้ถึงมือผู้ได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า เราได้แจ้งข่าวไปเพื่อที่จะเป็นสื่อกลางนะครับในการช่วยเหลือแต่ว่าพี่น้องชาวบ้าน บางขนุนนะครับทุกคนก็ฝากขึ้นมานะครับฝากความคิดถึงแล้วก็ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนความดีงามให้กับพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับทั้งผู้ที่ดำเนินการแล้วก็ผู้ที่ได้เสียสละมานะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ เร็วเลยมาจะมันนี่เอาหนักไม่ได้นักแปดที่สุด ได้ แปดที่
อ๋อทั้งประชิดอ๋อมาช่วยดิ80 ชุด80 ชุด
อ๋อมัสยิดลานบางขนุน
เดี๋ยว คิดนะครับสามารถนะครับ
80
80 ถุง
สี่ ก็
นี่ครับนี่อะไร
ครับ
นับแยกไว้
ราคานอนเดียวหาเดียวหา
ครับ
เดียวหา
ตรงนี้มันที่
1 2
12 มา
3 4 5
12
1 2
4 5 1 2 3 4 5
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ในนามสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับได้รับมอบ ของปัจจัยที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านช่องพีนะครับจากมัสยิดนูรุลอีบาดะห์นะครับที่บ้านบางขนุนนะครับวันนี้ท่านอิหม่ามพร้อมกับพี่น้องสัมภบุรุษนะครับรวบรวมมา110ชุดนะครับแต่ว่าเราจะมอบให้ที่นี่80ชุดแล้วก็จะไปมอบให้ที่กับหมู่4ของตำบลไทยไทยอีกส่วนที่เหลือนะครับวันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณทางมัสยิดด้วยนะครับที่ได้ประสานมายังสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็ในนามของสำนักงานในนามของท่านประธานก็ต้องขอฝากความห่วงใยไปยังพี่น้องชาวจังหวัด กระบี่ที่อยู่ในบ้านช่องพีด้วยนะครับให้ดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับที่ได้มาทำหน้าที่ตลอดทั้งวันนะครับมีทั้งความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องเสี่ยงกับเรื่องต่างๆด้วยนะครับขอให้รักษาสุขภาพร่างกายด้วยเช่นเดียวกันครับ
ไอ้ได้ใหญ่ไอ้เล่น
ไม่เจ็บได้ครับไป
ไอ้ได้
เลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าได้ไปว่าพวกชาวบ้านก็ให้มาบางอันกันนี่บางอันกัน
เอามาได้เปลี่ยนเอาจุดขึ้นมา15 อัน ไอ้นี่เฟ่เลยเฟ่เลย
ได้กับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15 อันเลย
ยัง5 จุดเลย
50
5 จุดเลย
ไปเอาเงินไป
นี่ในนามของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับได้รับมอบจากมัสยิดบ้านบางขนุนนะครับที่อยู่ในเขตตำบลกระบี่น้อยนะครับก็รวบรวมจากของชาวบ้านซึ่งวันนี้เราก็มีด้วยกันทั้งหมด110 ชุดนะครับแต่ว่าเราแยกออกเป็น3จุดนะครับที่ช่องทีเมื่อกี้ลงไป80ชุดแล้วก็ให้ที่นี้15แล้วก็ที่เหลือก็จะไปลงที่อำเภอควนลันตาอีก15 ชุดเหมือนกันนะครับก็ทางมัสยิดก็มีความเป็นห่วงกับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ได้ดูแล แล้วก็ให้ความสะดวกนะครับเกี่ยวกับการให้การบริการในเรื่องของสาธารณสุขนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอฝากเป็นกำลังใจครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
จ้าคุณป้าโค้งมาเนี่ยเนาะ
ครับครับ
นู่นนู่นนู่น